อ่าพร้อมแล้ว
อืม
โอกาส drop ของตอนเนี้ยสองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะพี่กิว
อืม
แล้วเราจะลงไปในการ์ดคุก การ์ดคุกนี่ถือว่าเป็นไอ้นี่ไหมการ์ดลับที่แบบไม่ค่อยมีใครรู้ไหมใช่ไหม
ไม่รู้เฮียรู้กันทั่วประเทศแล้วตอนนี้รู้เฮียรู้กันทั่วประเทศแล้วตอนนี้
หรือว่า หรือว่า ทุกคนรู้กันหมดแล้วเหรอ
แล้วมึงลงไม่รอกูล่ะกูไปด้วย
การ์ด ไม่เอาผมจะลงคนเดียว
การ์ดอะไรวะการ์ดสามเหรอ
การ์ด เออการ์ดคุกสาม ผมจะลงไปดูว่าถ้าเราใส่เซต drop กับไม่ drop มันต่างกันสักแค่ไหนเชียวไง ดูเลยดีกว่า เพื่อมันต่างไหม
อุ้ย
ว้า ตายเหรอ อันนี้ตอนนี้ยี่สิบเก้าจุดเก้าสี่เปอร์ อี เอ็กซ์ พี เอ้ย เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะมีของส้มไหม สิ่งที่อยากจะรู้น่ะ มันจะ drop ของส้มดีสักแค่ไหน กับโอกาส สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตัวเกมนี้ให้มาแบบ แต่ก็เริ่มมีของทองแบบร่ำไรร่ำไรนะ แอสเซนอัพเป็นแรงเงี้ย พี่ว่ามีส่วนไหมเกี่ยวกับอัตรา drop ไหม
อืม
เซ็ต drop อันทรงพลัง แต่รู้สึกได้ว่าของมันตกเยอะขึ้นอ่ะ การ์ดคุกเนี่ยใบละหกสิบ หกสิบเพชรแดง ถามว่าคุ้มไหมก็ถือว่า คุ้มอยู่นะ เพราะว่ามันได้พวกการ์ดทองให้เราไปลงพวก เอ่อ จะตายอะเนี่ย การ์ดทองเอาไปลงนี่ลงทำ quest รายวันอ่ะโอ้ของเต็มเลยข้างนอก เฮ้ย จะตาย เป็นอะไรเนี่ย ตายเถอะ มอนมันโหดขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อ มอนมันตามเลเวลเรานี่หว่า ตายอ่ะ เสียจะเชื่อ
<laughs>
มันตายได้ยังไงเนี่ย แตกหนึ่งอ่ะ อ๋อ มอนมันตามเลเวลเรานี่พี่ อุ้ย นี่ไงเท้าส้มมาแล้ว เท้าส้มนี่ เป็นไง พลังของการ drop ของเป็นไง สำเร็จ quest เลยเป็นไง เฮ้ย จริงๆเท้าสุดตรงสุสานต้องมามั้งอย่างเงี้ย เท้าส้มยังมาเลย เฮ้ย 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 กูจะแตกแล้วนะ
เฮียอะไร
เฮ้ย เฮ้ย ส่องมันเท้าส้มอะไรวะ เท้าส้ม ส่องเลย มับเขาให้ ย่างก้าวแห่งความรุ่งโรจน์อย่างนั้นหรือ แพงไหมอันนี้พี่เกียว
อืม
ย่างก้าวแห่งความรุ่งโรจน์อ่ะ
ที่อะไร
tier สิบสาม
ไม่แพงหรอก
สักห้าสิบเพชรจะได้ไหมออกไหมอ่ะ
ตั้งให้โดนแบนไหนสัตว์
ถ้าเขาขยันแบนด้วยนะเกมเนี้ยแค่ห้าสิบหกสิบเพชรนี่โดนแบนเลยนะ แต่ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะเซ็ต drop อะ drop ของส้มมา
เออ
เดี๋ยวลองลงอีกรอบอ่ะจะได้เห็นผลอย่างชัดเจนอีกรอบหนึ่ง พี่คิวห้ามเข้ามานะ
เออ
ผมอยากรู้ว่ามันจะ drop ไหม จริงๆของส้มเนี่ย drop ยากไหมวันหนึ่งพี่คิวเล่น drop ประมาณกี่ชิ้นถ้าไม่ใส่เซต drop อะ ครึ่งชิ้นได้ไหม
ไม่รู้ ทั้งวันทั้งวันก็ drop สี่ห้าชิ้นอยู่นะ
เล่นแบบทั้งวันเลยนะ
อืม
แบบไม่หลับไม่นอนเลยนะ
นี่ก็ได้มาสามชิ้นแล้วเนี่ยวันเนี้ยเล่นนิดหน่อย
ใส่ drop ไหม
ใส่
ใส่ใช่ไหมถ้าใส่เซต drop แต่ถ้าการ์ดคุกมัน drop รอบละอันก็ถือว่าคุ้มค่า ของส้มที่แพงที่สุดนี่น่าจะเป็นเข็มขัดสุลต่านตอนนี้แล้วก็รองลงมาเป็น หมวกออสแซ ไม่เน้นโหดเน้น drop ของ เฮ้ยมันตีแรงอย่างวะตัวอะไรมันตีเนี่ย อ๋อมันยืนในบ่อเลือดนี่หว่า แต่ได้ art การ์ด Chaos บานเลยนะ ไม่ได้มีทารุณ การ์ด Chaos กองไฟ มีของส้มอีกไหม ของส้มมันจะ drop อีกไหม เราแค่อยากรู้ว่ามันจะ drop ไหม แต่มอนมันก็เลเวลตามไอ้นี่ไม่ใช่เหรอเลเวลตามเสาพี่คิว ลาก่อน ผมมอนโคตรเยอะเลย นี่ก็ใส่ขวานข้างหนึ่ง แล้วก็ มีดข้างหนึ่ง รอบนี้ไม่ drop ป่ะพี่เกียว หรือดวงนี้ดวงก็เป็นเหตุจำเป็นไหมพี่คิดว่าดวงนี้จำเป็นไหม กับการ drop ของเนี่ย
จำเป็น
โอเค ถือว่าการที่เล่นสายเซตดรอปของเนี่ย เป็นเรื่องที่โอเคมาก เพราะว่ามันได้พวกที่ทำลิงก์ skill rune จำนวนมากอะ เนี่ยได้มาต้องสิบหกอันนะ ถือว่ามาซ่านอย่างนั้นหรือ นี่รายการทองมา แจ่มเลย แจ่มที่สุดในโลกเลย
ทำไมมันอร่อยขนาดนั้นล่ะ อันนี้เขาเรียกว่ากระถินอย่างนั้นเหรอ มันอร่อยจริงๆเลยนะกระถินเนี่ย กินจนมันจะติดเข้าไปในจมูกอยู่แล้วอ่ะ โอ้โห กินกันจนคอยอดเลย กระถินนี่มันอร่อยจริงๆเลย